มา เฮ้ย อะไรอ่ะ Overwatch 2 Champion Season 9โอ้เท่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 โอเคถือว่าสวยถือว่าสวย กูถือว่าให้เป็น Overwatch 3นะ อ่ะไปอันนี้เราดูกันไปแล้วอันนี้ขออนุญาตครับแชท อ่ะมาเรามาดูกันดีกว่าครับแชท อันดับแรกดูกันก่อนเลย Battle Pass ที่เราจะแจกกัน บับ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 20เลเวลตัวนี้ที่เราจะแจก
影と消えよう。
นี่คือตัวนี้ที่เราจะแจกครับผม patch note อ่านตรงได้ตรงนี้เลยปะเชี่ย patch note อ่านได้ตรงนี้เลยเหรอ ไหนอะไหนตัวละครใหม่อะเชี่ยยาวจังอะ ไอ้ยาวจังเลยอะ โอ้โหโคตรยาวเลยการอัปเดตฮีโร่พวกมึงน่าจะรู้กันอยู่แล้วอ่ะมีใครยังไม่ได้อ่าน patch note ไหมบ้านเห็นบ๊อบเขียวยังเลยซิก อ่ะเดี๋ยวกูจะพูดคร่าวๆให้ฟัง เดี๋ยวกูจะพูดคร่าวๆให้ฟังแชทหลายๆตัวได้ buff ทุกตัวละครสำหรับใครที่ยังไม่ทำ patch note นะเดี๋ยวจะไปเล่นกันดูนะ หลายๆตัวละครทุกตัวละครในเกมได้เลือดเพิ่มขึ้นมาครับผมบางตัวได้
บาส do something.
buff บางตัวได้ nerf บางตัวก็เหมือน nerf ไปก็เดี๋ยวเราค่อยๆหากันวันเราค่อยหากันว่าตัวไหนมันเก่งครับขอบคุณอามูโร่9เดือนนะครับที่ต้อนรับสู่ครูครับอยู่กันหนักมาผมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปหาว่าตัวไหนมันเก่งตัวไหนมันอ่อนแต่ตอนนี้อธิบายให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าทำไมบัสถึงบอกว่ามันเหมือนอัวสามเพราะว่าทุกตัวละครในเกมนี้นะครับทุกตัวละครในเกมนี้ณตอนนี้นะ
ใกล้คลอด
ทุกตัวละครได้เลือดเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆแล้วเขาก็ลดการ one shot ออกนะครับแล้วก็อะไรที่เป็น projectile เขาจะเพิ่มขนาดไซส์ทำให้ projectile ยิงง่ายขึ้นเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วกันคือตอนนี้แทบจะทุกตัวละครในเกมเลยเพิ่ม hitbox เพิ่มทุกอย่างคือเขาทำเพื่อที่ให้น้องๆเนี่ยเล่นให้สนุกเขาทำเอาใจ commu สัสๆเลยเว้ย patch เนี้ย นึกออกไหม ไม่มีคนให้ดอกไม้เลยอะเศร้าเอ้ยไม่เป็นไรหมดวิดีโอแล้วหรอเหมือนวิดีโอยังจะ one shot ได้อยู่มั้งแต่ฮันโซไม่ได้แล้วครับ นั่นแหละก็คือเขาทำมาเพื่อให้เป็น patch ที่บัสรู้สึกว่าเป็น patch ที่เอาใจ commu แล้วกัน
บาส do something.
ขอบคุณมาร์ตี้ด้วยครับผมมาร์ตี้ FPP ขอบคุณมากครับผม11 เดือนแล้วต้อนรับสู่ครับอยู่ด้วยกันมานานมากผมคือ มันเอาใจคนเล่นใหม่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นมิตรกับคนเล่นใหม่ครับคือยิงยังไงก็โดนคือเราจะมีปัญหาเรื่องนึงถูกไหมเราจะมีปัญหาเรื่องนึงทุกคนเป็นปัญหาเหมือนกันหมดเล่นอาณาแล้วยิงไม่โดนเล่นตัวนั้นยิงไม่โดนเล่นตัวนี้ยิงไม่โดนเขาเลยแก้ปัญหาเพิ่ม hitbox แม่ง นั่นแหละก็คือบัสรู้สึกว่าอ่ะบัสขอถามความรู้สึกหน่อยอันนี้คือบัสยังไม่ได้เล่นบัสขอถามทุกคนหน่อยคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ patch ใหม่ที่ทุกคนไปลอง test มาโดยส่วนตัวบัสมองว่าถ้าในระดับแข่งบัสมองว่ามันเฉยๆแล้วกันนักแข่งมันก็คือนักแข่งกันเนาะแต่ถามความที่มันเป็นถามเขาว่ามัน friendly กับผู้เล่นใหม่มากขึ้นไหมครับ คนเล่นใหม่หรือโอกาสที่มีเดี๋ยวดีๆไอ้บอส คือบัสรู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้นนะ ตอนนี้ความต่อเนื่องมากขึ้นมันไม่เห็นความต่างอ๋อไม่เห็นความต่างง่ายบัสโอเคทุกอย่างยกเว้นเลือดบวก50ไม่มึงไม่ใช่นักแข่งแล้วโอเคยิงง่ายมากใช่ไหมยิงไม่ขึ้นสนุกขึ้นเยอะได้แล้วรู้สึกแปลกๆไม่ค่อยชินมันคือเหมือนโอเวอร์สามเว้ยพวกมึงมันคือโอเวอร์สามเอาจริงๆสำหรับกูตอนนี้นะ คือมันทำให้พวกมึงมันยิงง่ายเว้ยมึงเข้าใจปะ <laughs> มันทำให้พวกมึงยิงง่ายขึ้นเยอะเลยเว้ย คือมันทำให้ทุกคนแม่ง casual แบบมันคือ casual player มากขึ้นแบบมากๆที่สุดแล้วไอ้ช็อกกูกว่าดีมึงไปแล้วเดี๋ยวมึงโดนแน่ เพื่อระบบแทงยืนยากเพื่อระบบแทงยืนยากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าแทงมันยืนยากจริงหรือเปล่าก็คือมีเพิ่มเลือดยิงง่ายปรับ hitbox นั่นนู่นนี่ ทำไมลองแล้วสองตา heal ไม่ขึ้นหรือเพื่อรับ damage หนักไปด้วยความที่ hitbox มันใหญ่แล้วก็อย่าลืมนะ passive DPS passive DPS อย่าลืมนะ passive DPS ที่ปรับมาใหม่คือสกาดี้ทุกคนรู้จักสกาดี้ไหม <laughs> ว่าสุดน่าจะมีผลเยอะป่ะเพราะหัวมันใหญ่จัดไม่มีผลครับ ไม่มีผลเพราะพวก rank สูงหัวเล็กๆมันยังยิงกันได้เลยครับปกติครับพวก rank สูงไม่มีปัญหาคือการปรับเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรต่อในพวก rank สูงอะไรขนาดนั้นเนอะไหมคนเล่น rank สูงก็เอางี้แชทอันนี้ขออภัยไม่ได้เหยียดนะครับคนเล่นโอวัตใน rank สูงหรือในระดับแข่งเล่นคนละเกมกับพวก rank น้อยๆทั้งที่มันเป็นเกมเดียวกันนะแต่เขาเล่นกันคนละเกมอยู่ นั่นแหละปรับมาแล้ว tank DPS sup แต่ละอันเป็นไงบ้างครับต่างจากเดิมไหมยังไม่ได้ลองครับผม นั่นแหละก็คือ DPS ก็จะมีตัดลงตัดเลือดอะไรพวกนี้ก็เวลายิงก็ตัดเลือดทิวยากขึ้นขึ้น 20% อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเรามาดูกันตัวแรกที่เราอยากเห็น <coughs> พวกนั้นใช่พวกนั้นมันก็ aim ปีศาจกันหมดแล้วมันไม่มีใครมานั่งยิงตัวแล้ว นึกออกไหม อ่ะเรามาดูตัวแรกกันดีกว่า ตัวแรกที่เราอยากเห็นที่สุดในเกมนี้เลยแชทตัวอะไร ตัวอะไรครับแชท ตัวเดียวที่กูอยากเห็นเลยเว้ย อยู่ไหนอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยเจ็ดแดด
Strike from the heavens. Taking off.
ไอ้สัตว์ ตึมตึมไอ้เหี้ยฟาร่าโคตรโกง
Hello. Hello.
ไอ้เหี้ยแล้วมันยิงง่ายสัตว์มึงดูดิ มึงดูดิ แล้วนี่เป็นอะไรอ่ะนี่เป็นอะไรอ่ะอันนี้เป็นทำ damage เหรอว้าว ไอ้เหี้ย projectile ยิงโคตรง่ายเลย
Terminated. I'm on top of the world.
ไอ้บอสมึงน่าจะชอบว่ะ ไอ้เหี้ยคลิกขวาคลิกขวาเป็นกระโดดแล้วนะครับฟาร่าตอนนี้น่าจะมันจัดเลย
Greetings. Hello.
ฟาร่าตอนนี้น่าจะมันจัดเลยตอนแต่มันไม่มีรีไอ้ตรงนี้นะมันไม่มีรีเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ กระสุนไวขึ้นเหรอวะกระสุนไวขึ้นทุกอย่างไวขึ้นครับผม projectile ทุกอย่างไวขึ้นนะเห็นไหมเนี่ย hitbox ใหญ่ขึ้น ทุกอย่างมันไวขึ้นเลยครับ
Requires greeting.
ไหวขึ้นเลยอ่ะ ไอ้ห้องซ้อมก็ยิงง่ายทุกตัวเปล่าห้องซ้อมก็ยิงง่ายทุกตัวเปล่า
Hello.
มันปรับมาเรื่อง projectile ครับผม
Ascending.
ก็คือเรากด shift เราจะได้ถังแก๊สเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็คือ combo อย่างเงี้ยเฮึบเงี้ยขึ้นไปเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้วก็บินเฮึบฉีกไปตรงนี้แล้วพอเราพักตรงนี้นิดนึงอะไรแบบนี้
Messy, but we got it done.
แล้วมึงเห็นนี่ยังอะไรอะเพื่อนโคโคโล ดูดิค่อนข้างโกงครับแชทเต็มเต็มเต็ม อู้
Move.
แล้วก็มี damage
Justice reigns from above.
แล้วก็มี damage จวดๆอ่ะโอเค
Greetings.
hitbox หัวไหน hitbox หัวไหนเพื่อนเอ้าคุณเชวี่ครับ 17 เดือนแล้ว
บาส do something.
ขอบคุณมากครับผมมีต้อนรับสู่คู่ครับอยู่กันนะของมาผม
27
27 27อะไรเชวี่ก็ขอให้มีความสุขนะครับเพื่อน ก็ไม่นกแล้วนะปีนี้ไม่นกแล้ว ก็ยินดีด้วยครับขอแสดงความยินดีกับหมอครับผม ขอแสดงความยินดีกับหมอครับไม่นกแล้ว ขอแสดงความยินดีครับหมอ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับเพื่อนขอให้มีความสุขเพื่อน มาดูกันก่อนแชทดู hitbox หัวดิ เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะแชท เฮ้บู ไอ้เหี้ยเดี๋ยวใจคอมมูสิคอมมูสัส มึงเอาใจน้องๆเหี้ย อะไรอ่ะ ไม่เว้ยมันไม่เฟกเว้ยอะไรอะผมอะไรนะผมเพิ่งมาเนี่ยพี่ก้อง hitbox เว้ยพี่ก้อง คือมัน welcome คนเล่นใหม่สัสๆเลยเว้ย Pro player ทุกคนก็ยิงแม่นเท่ากันหมดแล้วป่ะแบบนี้ไม่ครับมันจะมีเวลาในแข่งมันจะมีแบบว่าวันที่ยิงโดนวันที่ไม่โดนอะ เชี่ยแม่ง โอ้
ปรับใหม่ยิงง่ายจริง แต่สุดท้ายกูก็เห็นมันเล่นกันแต่มอยราเมอร์ซี่บัวอยู่ดี ถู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 
แล้วก็มีข่าวดีอันนึงอันนี้ข่าวดีจาก support ทีมชาตินะข่าวดีจาก support ทีมชาติกูนั่งคุยกับน้องปื้มมานะกูนั่งคุยกับน้องปื้มน้องปื้มบอกว่ามีข่าวดีสำหรับเซิร์ฟซีมาบอก น้องปื้มคิดว่านะอันนี้น้องปื้มบอกกูนะน้องปื้มคิดว่า มอยล่าน่าจะเก่งมากๆเลยด้วย <laughs> น้องปื้มบอกว่านี่คือข่าวดีนะ สำหรับ patch นี้เลยนะแชท ข่าวดีสำหรับ patch นี้เลยนะ ใช่เหรอบาสใช่ครับผม น้องปื้มบอกเลยว่ามันดูดีมากๆเลยนะมอยล่าล่ะ ดูคนแรงดูจนตายไหนดูสิโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไอ้
Such is the price of progress.
ไอ้เหี้ย
Power emanates.
เออ ไอ้เหี้ย อ่ะเดี๋ยวเราลองใส่ตัวอะไรดีเราลองใส่ลิงอ่ะเราลองใส่ลิงเราลองใส่ลิงเราลองใส่ลิงครับแชท
The weak can fend for themselves.
บาส do something.
<laughs> ไอ้เหี้ยมีสิทธิ์ meta นะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยขอบคุณพี่สิทธิ์สำหรับ gift sub ด้วยครับผม ไอ้เหี้ยมีสิทธิ์ meta นะแชท
Misery made manifest. Swift as the wind and dim as the night.
ไอ้อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย นี่อะไรเนี่ย เอ้ bro เอ้ wait hold on hold on hold on bro hold on
A taste of poison.
<laughs>
Unassailable. Hello. Moragwich. I require healing.
Holy shit bro เฮีย แต่ก็ไม่เลิกทำแบบติดอนา
Broken world behind.
ซิมก็โกอ่ะมาดูแชทพวกมึงคิดว่าตัวอะไรโกงอีก TikTok นี่ช่วยกันนี่ช่วยกันนี่เดี๋ยวเราจะไปลองใน quick play กันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเล่น rank นับเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตวิจัยแต่ละตัวให้พวกมึงเลย ฮันโซเหรอเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับไอเม้งโอนมา50ครับบิดปาก โซเจน76ฮันโซทำไมทุกคนบอกโซเจนวะ เอ้ย
เห็นพี่มีความสุขผมก็ดีใจเห็นพี่มีนารีใหม่ผมก็อยากมีมั้ง
อะฮะ นาลีใหม่พ่อมึงอะคนเดิมมีเฮีย
Good to see. We're in this together.
สวัสดีบ้านน้องสาวสวัสดีครับโลลิป๊อปสวัสดีครับผมทำไมอะโซเจนมันทำไมวะ
Always. Railgun charged.
โซเจนได้ buff อะไรมา
Hey.
ไมล่ามัน buff damage มานี่ฮะ
Efficient as hello.
เฮ้ยเดี๋ยว ฮะ มึงดูเป้ากูดิ ไม่มึงดูเป้ากูดิ <laughs> ไอ้เหี้ยเกมอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย
Hey.
คลิกซ้ายออกตัว นี้นี่ก็โดนพี่บาสใช่เหรอ
I'm on fire! Railgun primed and ready to fire.
อะไรอ่ะ
Railgun still at full power.
เฮ้ยเกมเหี้ยอะไรไอ้สัส เอ้ย อะไรอ่ะไอ้เหี้ย แต่พวกมึงดูนี่ดิ
Railgun charged. It really was the honor of a lifetime. I'm just getting started.
ลองปืนเมอร์ซี่สิ
Hold on bro hold on คือจากประสบการณ์ที่กูแข่งเกม FPS มานะ กูแข่งเกม FPS มา FPS ทุกเกมแม่งคืออะไรแชท First Person Shooting เป้ามึงต้องโดน มึงถึงจะโดนเว้ย มึงเข้าใจปะไอ้เหี้ยอย่าง Valorant เป้ามึงต้องโดนดิเพื่อน
Railgun powered and ready to fire.
ไอ้เอ
Efficient design at work.
้ย
Good to see you.
Oh my god bro เออ เป้าใหญ่คนจะได้ไม่รู้ว่าเล็งไม่โดน ระยะเป้ามันต้องโดนเว้ย
Better luck next time.
ไอ้เหี้ยไม่พวกมึงกูรู้นะกูรู้พวกมึงทุกคนนะว่าอยู่ว่าทำไมวันนี้เต็งยิงแม่นนะ
I need backup.
<laughs> กูรู้นะใครที่เล่นโอวันแล้วยิงแบบเนี้ย กูรู้นะความคิดพวกมึงไอ้วันนี้กูโคตรเก่งเลยว่ะ เออกูรู้นะความคิดพวกมึงอ่ะไอ้ทำไมวันนี้กูแม่นแปลกๆวะความคิดพวกมึงแม่งมาแน่
Hello. Hey. Good to see you.
<laughs> เอ้ย กูเป็นคนหนึ่งนะที่ไม่ชอบแผ่นนี้สำหรับกูกูรู้สึกว่ากูชอบเพราะว่าอะไรรู้วะเพื่อน เพราะว่าแม่งคือการทำให้ casual player มาเล่นเว้ย มึงรู้ไหมว่าทำไม Valo แม่งยังถึงได้อยู่ทุกวันเนี่ย
I am always ready to learn.
Valo ถึง โตขึ้นไปเรื่อยๆเพราะมันง่ายเว้ยเพื่อนเพราะว่าเราต้องการอะไรแบบนี้ อันนี้พูดจริงจังถึงกูคือหนึ่งคนที่กูจะไม่ชอบมากๆนะเว้ย อันนี้คือกูหนึ่งคนที่กูไม่ชอบมากๆในการปรับให้เกมมันง่ายๆกูโคตรไม่ชอบแต่ การที่เราจะทำให้เกมมันไปต่อได้เกมแม่งต้องเริ่มจากง่ายและลด learning curve ลงมาเว้ย เออมันต้องลองเซนเมื่อคืนเรื่องพี่เพกับพี่พุทธเซนเอาเรื่องจัดเลยอ่ะใช่เหรอ คือนี่มันคือการลด learning curve อ่ะ
Peace amid discord,
learning curve มันเริ่มต่ำลงใช่มันเริ่มต่ำลง
we will find tranquility.
พี่บัสใช้ตีเล่นถึง GM โชว์ไปดีๆบอกนี้ เมื่อกี้ผม accurate 70% โดนล็อกยับบ่าไหนดูสิ
Your answer lies in stillness. My soul ignited.
เฮียเอ้ยอะไรเนี่ยเฮีย Welcome to Overwatch guys Overwatch 3 bro this is Overwatch 3เฮีย เอาเมาส์ขึ้นหัวไปอีกบาสเอาเมาส์ขึ้นหัวไปอีกเหรอ
And now you have found peace.
อะไรอ่ะ เกมอะไรอ่ะ เกมอะไรอ่ะน้อง นี่คือเกมอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
Hello. Greetings.
มันคือวัดที่ทุกคนเล่นง่ายกันเหรอวะ เออ
Have Olympus at any cost.
อันนี้เข้าใจได้แรมไม่ขนาดนั้นแรมไม่ขนาดนั้น
Now do you see your error?
แล้วดู
My winds howl.
Hold on, hold on, bro, hold on, hold on.
Your miscalculations will cost you everything.
วันนี้พานาลีไปไหนหรือเปล่าครับพี่วัดเดี๋ยวไปกินครับผม <laughs> ไม่จริงใช่ไหมวะเพื่อน ไม่จริงใช่ไหมวะ
Tear victory from your grasp. The flames of liberation rise.
พี่บุ๊ทให้แรม TS เหรอ กูเห็นต่างนะแชท กูให้ตัวหนึ่ง TS ตัวนี้
A better world is possible today.
เก่งเสมอมาไอตัว เฮียแหละ
Looks like they fell for it.
ไอตัวเฮียนี่เก่งเสมอมาแล้วเล่นคู่กับไอ้นี่ด้วยนะแชท
Salutation. Peak performance.
โอ้ ตัวนี้เล่นคู่กับ DPS อะไรก็ได้กูว่าตัวนี้เฮียนะ TS แต่ support กู predict ให้แล้วกัน support นะเซิร์ฟซี อันนี้จากใจครับ
Humanity is shackled.
อันนี้จากใจ
I hold the key. Languish and despair.
<laughs> ไอ้ยังกูโคตรชอบเลยว่ะ
Hello.
กูชอบไมล่าชิบหายเลยแชทแพดอะ ไอ้ยังไมล่าโคตรโกงอ่ะเดี๋ยวเรายังไม่ลองเลยนะลองซิมใช่ไหมอ่ะลองซิม
From imperfection, we build a new world.
เนี่ย ลองซิมเหรอ
Your presence will not be missed. An exceptional.
โอ้ย shit bro
I require assistance.
รู้ไหมโมอิร่าก็เพิ่มขนาดของการล็อกให้กว่าขึ้นด้วย
เชี่ยอะไรอ่ะ กว้างมากกว้างมาก อ่ะแล้วก็ support อีกตัวหนึ่งอันนี้จากปาก support ทีมชาติครับ support ทีมชาติบอกว่าชื่อปันลีนะ support ทีมชาติตัวเนี้ย support ทีมชาติบอกว่าถ้าเล่นลูซิโอได้แบบสไตล์ฟันนี่แอตโตนะ heal เยอะมากๆ damage เยอะมากๆเลยนะครับปันลองฟาร่าไปยังนั้นลองไปแล้วครับผม เฮ้ย
Staccato!
Double kill.
Oi. Get lost.
ตัวอะไรอ่ะ
Got me jamming out.
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ กูฟันนี่แล้วเลยโตไอ้เอ้ย กูฝึกเล่นเกมพี่มาตั้งนานสุดท้ายมึงปรับมาซะ
Check this out. I am on fire.
น้องน้องบอกว่าริปเปอร์ตายยากใช่ไหมเองดูนี่นะเองดูนี่ ดูเนี่ยแค่นี้ก็ตายแล้วเว้ย
What's up?
แต่ลูซิโอมันเจ็บง่ายนะแต่ลูซิโอมันเจ็บง่าย นะ
Turn it up, turn it up.
คือเองฟังพี่นะลูซิโอส่วนใหญ่นะมันมี
Follow through.
step ในการปีนมันไม่มี step ในการยิงเว้ย
Yes!
เนอะปะมันไม่มี step ในการยิง แล้วมันปรับมาแบบเนี้ยดูดิ
These beats are fire! I'll play it again and again.
โอ้โห แล้วมันปรับมาแบบเนี้ยทำไงอะ โคตรโกงเลย
Our future
พี่อาโซการเป็นไงครับมันแทบไม่ได้ ดุมยิงง่ายขึ้นปะวะ ดุมยิงง่ายขึ้นปะวะ
You are vulnerable.
ทำไมดูมันรู้สึกยิงง่ายแปลกๆวะ ดูบักพี่ดูบักอะไรอ่ะ เอ้ยลองยิงไกลๆลองยิงไกลๆต่อยใหญ่ขึ้นด้วยพี่มันหนักขึ้นด้วยเพิ่ม
Hello there.
damage มามันแก้เยอะไปไหม หรือพี่หรือว่ากำลังดีแล้วพี่รู้สึกว่ามันทำแบบนี้ดีแล้วเนาะ นี่อะไรอ่ะลองสแลมแบบหันเร็วๆดู ลองสแลมแบบหันเร็วๆดูยังไงวะ ไอ้นูบดีเพสแต่ดูไม่สนุกแต่ดูไม่สนุก ด้านเร็วยังไงอ่ะเนาะ เดี๋ยวคนบอกมี
Rage is hello.
bug shift บางทีหันหน้าไม่ได้อ๋อไม่มีปัญหากูอยู่แล้ว bug นั้นอ่ะ เพราะกูเล่นเมาส์ช้าอยู่แล้ว โอเคปะ
Will anyone challenge me?
ไม่มีปัญหากูอยู่แล้วเว้ยกูเล่นเมาส์ช้าอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาน้องพี่ค่อยๆหันอยู่แล้วเว้ย อันนี้ไม่มีปัญหา bug นี่แชร์พี่ไม่ได้พี่เก่งกว่า
Greeting.
bug จะเพจจะส่งผลต่อการเล่นยังไงพี่ว่าพวก pro player ไม่ได้แบบขนาดนั้นหรอกแต่สำหรับพี่พี่รู้สึกว่า เอาจริงๆนะพี่รู้สึกว่าปรับให้ casual เล่นง่ายขึ้นเยอะแล้วอาแชทฮันโซ ฮันโซดูสิ
Honor is all I have
ฮันโซนะสวัสดีครับเอกลินสวัสดีครับผม ควยพีเจพ่อกูลูมิ
บาส do something.
Forged in the dragon's breath.
ใช่ ไหม
ที่ครับเอกลิน10 เดือนแล้ว แชท ต่อให้มัน one shot ไม่ได้นะเว้ย ต่อให้มัน one shot ไม่ได้อะฮันโซก็คือฮันโซเว้ย
Don't you see? I will do what I must.
ฮันโซคือฮันโซเพื่อน ฮันโซคือฮันโซ
My arrows.
มึงเข้าใจคำว่าฮันโซมันคือฮันโซปะ แค่มึงเอามายิงแค่นี้ มึง แค่ยิงหัวนัดนึงอะ
They fall before me, one after another.
มันก็เพียงพอแล้วเว้ย skill E นะ กูรู้สึกว่าฮันโซมันไม่ได้ขนาดนั้นละกันสำหรับกูอะ ยิงตัวก็ได้ยิงอะไรก็ได้คือมันยิงง่ายกว่าเดิมอะมันเอามาสแปมก็ได้อะมันเอางี้เขาเรียกอะไร damage burst อาจจะเบาลงแต่ damage per sec มันอาจจะแบบแรงขึ้นอะเขาเรียกว่าอะไรว่า damage per sec DPS ป่ะ เออผมมาหาตอนเรียนประวัติศาสตร์เลยนะไม่คิดว่าจะสวัสดีกันได้เลยสวัสดีครับซิก623สวัสดีครับผมเออคือกูคิดว่า damage burst มันหายแต่ damage แบบต่อเนื่องมันดีขึ้นอ่ะเออ DPS มันดีขึ้นอะไรเงี้ย ก็ดูดีขึ้นครับผมอ่ะมาเรามาลองกันในเกมดีกว่าแชท